ไม่ว่าจะไปพบหมอที่ไหนหรือแพทย์ที่ไหน นะครับ ก็จะบอกให้พวกเรานั้น ออกกำลังร่างกายกันนะครับ ประการแรกถ้าหากว่าท่านเป็นโรคหัวใจก็ดี โรคเบาหวานก็ดีโรคทั้งหลายทั้งปวงนั้น มันจะไม่สามารถที่จะเข้ามาอยู่ในตัวเราได้ ก็เพราะภูมิป้องกันเราดี
อรุณสวัสดิ์กับเสียงตามสายของลุงบุญมี
ฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องของเรา
เสียงที่คุ้นหูของคนในชุมชนสวนเงินแห่งนี้ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างความปลอดภัยของที่นี่ ชุมชนสวนเงินคือต้นแบบของชุมชนปลอดภัย ที่ได้รับการสนับสนุนจากสสส.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำให้ชาวสวนเงินเชื่อว่า อุบัติเหตุและการเกิดโรคนั้นไม่ได้เป็นเรื่องของดวงชะตา พวกเขาจึงช่วยกันรณรงค์ในเรื่องของความปลอดภัยในชุมชน เพื่อให้ชาวบ้านมีสุขภาวะที่ดีทั้งกายและใจ
เกิดมาในกองเกิดกอง
ใช้ยุทธวิธีในการพัฒนาและแก้ปัญหาโดยมีชุมชนเป็นศูนย์กลาง
คือในชุมชนเราก็ช่วยกันทำงานทุกอย่างคือทุกอย่างทุกชุมชนทุกอะไรก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าเราทำกันอะไรกันช่วยกัน อะไรก็แล้วแต่มันก็ดีไปทั้งนั้นแหละทุกชุมชน เด็กๆพร้อมยัง ช่วยกันไหม
การรณรงค์ต่อต้านสิ่งเสพติดที่ถูกกฎหมายอย่างสุราและบุหรี่ โดยขอความร่วมมือจากร้านค้าในชุมชน ไม่ให้ขายเหล้าและบุหรี่ให้กับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งของโครงการชุมชนปลอดภัย ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี
ไม่ขายต้องให้ผู้ใหญ่มาซื้อ
อ๋อไม่ขายนะบุหรี่อ่ะไม่ขายบุหรี่ให้เด็กนะไปให้พ่อกับแม่มาซื้อนะไป
จากสิ่งแวดล้อมใกล้ตัว ถนนสายหลักของชุมชนที่ใช้สัญจร อาจก่อให้เกิดอันตรายโดยเฉพาะเด็กๆ ลูกระนาดชะลอความเร็วรถจึงเกิดขึ้น และการสวมหมวกกันน็อกก็อยู่ในจิตสำนึกของเยาวชนที่นี่
ตอนนี้ทางชุมชนเรามีลูกระนาดดีขึ้นเยอะแต่ก่อนนี้ก็มีบ้างฮะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยครับผมเรื่องอุบัติเหตุเรื่องรถเรื่องเด็กวิ่งมาไม่มี
เมื่อก่อนมารถเข้ามาแล้วก็วิ่งเร็วเพราะว่าไม่มีลูกคลื่นแล้วก็ไม่มีป้ายบอกระยะทางก็มีป้ายขึ้นมาช่วยได้เยอะครับ
ขับมอเตอร์ไซค์ออกข้างนอกก็ใส่หมวกกันน็อกอะไรอย่างเงี้ยข้ามถนนก็ให้ดูซ้ายดูขวาดูรถอะไรครับประธานชุมชนเป็นคนสอนครับ
ความปลอดภัยทางน้ำก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่ไม่ได้ถูกมองข้าม เด็กในชุมชนสวนเงินที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไป จะถูกฝึกให้ว่ายน้ำเป็น สามารถเอาตัวรอดจากอุบัติเหตุทางน้ำได้ การสอนน้องว่ายน้ำจึงเป็นหนึ่งในโครงการนี้อีกเช่นกัน บ้านไหนที่มีพี่มาเรียนและว่ายน้ำเป็นแล้ว ถ้าได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ พี่ที่โตกว่านั้นก็จะเป็นผู้สอนน้องว่ายน้ำต่อไป
เด็กบางคนก็ยังว่ายน้ำไม่เป็นเลยตอนนี้สสสเข้ามาช่วยเหลืออะไรเงี้ยก็โอเคครับ
ว่ายน้ำก็เด็กจะได้เป็นเผื่อ ไป อะไรอะทางน้ำใช่ไหมก็มีความปลอดภัยที่เด็กสามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วย
ถึงแม้ว่าชุมชนสวนเงินจะยังไม่เคยเกิดเหตุร้ายแรงขึ้นก็ตาม แต่โครงการชุมชนปลอดภัยนี้ได้รณรงค์อย่างต่อเนื่องมานานกว่า 7 ปีแล้ว ถือเป็นการป้องกันและป้องปราม อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับชุมชนอีกด้วย เมื่อชุมชนแข็งแกร่งก็สามารถสร้างเครือข่ายทางสังคมที่แข็งแกร่งขึ้นได้ ท้ายที่สุดก็นำมาซึ่งสุขภาวะที่ดีของคนไทยนั่นเอง สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ